รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของการจ่ายค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันของ scb ของไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็คือมันเก่าแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาอัปเดตใหม่นะครับ ว่ายังสามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของ scb ไทยพาณิชย์ได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่มีคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ เขาบอกว่าปัญหาเขาคือเงินเดือนออกวันที่ห้า แต่ว่า due date มันวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อย่างเงี้ย แต่เงินเขาพร้อมจ่ายวันที่ห้า อย่างเงี้ย จะทำไงดีนะครับ เมื่อเมื่อกี้นะครับได้แชทถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่านะครับถ้า scb นะครับแอปไทยพาณิชย์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าค่าไฟ due date วันที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าเราไปจ่ายในวันที่ ห้า เดือนถัดไปไม่ได้นะครับ คือเกิน due date ปุ๊บ มันจะสแกน คิว อาร์ code ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแชทถามเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับ แล้วก็มีคนถามอีกคนนึงก็ถามเหมือนกันว่ามันจะตัดค่าไฟจะโดนตัดนู่นนี่นั่นอะไร เราจะโดนตัดไฟวันไหนอะไรยังไงนะครับ ตามรอบบิลนะครับ โดยปกตินะครับของการไฟฟ้านะครับ ก็คือรวมแล้ว ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็คือหลังจากเขาบอกว่าให้ชำระภายในวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ก็นับไปอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ถ้า ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้า ยี่สิบเอ็ด วันนั้นเราไม่มีการชำระใดๆเลยนะครับ การไฟฟ้าก็จะออกหนังสือเตือนออกมาก่อนนะครับ นั่นแหละก็จะเป็นรายการตัดตัดไฟเป็นลำดับถัดไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นอยู่ว่าเรามีความจำเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือบางคนก็ไปขอทางการไฟฟ้าเป็นกรณีไปนะครับ สามารถเข้าไปในลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ว่าเขาสามารถลดหย่อนคือคือจ่ายนอกเหนือจากปกติได้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะผ่อนปลนอ่าผ่อนปลนการชำระได้นะครับ แต่ว่ามันต้องทำเรื่องวุ่นวายเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วก็คือหลักๆคือถ้าสมมุติว่ามันมันกำหนดจ่ายวันนี้ แต่เราไปจ่ายวันรุ่งขึ้นผ่านแอปไม่ได้นะครับ ก็คือแอปมันจะสแกน คิว อาร์ code ไม่ได้ อันนี้เข้าใจนะครับ เราก็ต้องหาช่องทางอื่นจ่ายแทน เช่น ไปที่การไฟฟ้า หรือไปที่อื่นที่เขารับนะครับ ที่ค่าไฟเกินวันกำหนดชำระนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะชำระเป็นยังไงบ้าง มันจะยุ่งยากวุ่นวายเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย เราก็มาดูการขั้นตอนการจ่ายเลยนะครับ เราก็จะมีบิล เดือนล่าสุดนะครับ ส่วนส่วนบิลที่เขาแนบมาให้ อันนี้นะครับ มันจะไม่มี คิว อาร์ code กับ barcode นะครับ ก็คือเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ ในรอบบิลที่แล้วที่เราจ่ายไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นบิลล่าสุดนะครับ อันนี้จะเป็น due date วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือน สิบ แต่วันนี้เราจะมาจ่ายให้ดูนะครับว่าหลายคนที่ถามมานะครับ เห็นบอกว่าสแกนไม่ได้นู่นนี่นั่น นะครับ เราจะมีวิธีการจ่ายง่ายๆ อย่างไรนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ไปโหลดแอปการไฟฟ้ามานะครับ มี สอง แอปที่เราจะใช้ก็คือแอปการไฟฟ้ากับ แอปของ scb นะครับ ธนาคารอื่นๆก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขก็น่าจะเหมือนกันก็คือถ้าเกิดมันเกินวันชำระ ไม่สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้นะครับ ก็คือต้องไปจ่ายที่การไฟฟ้าหรือช่องทางอื่นๆที่เขารับชำระ ค่าไฟเกินกำหนดนะ การไฟฟ้าเราอยู่ไหน เอาละสิถ้าถ้ามันไม่มีนะครับ เราก็โหลดมาก็ได้ครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ไปที่ พี อี เอ นะ พี อี เอ นะครับ นี่ก็คือติดตั้งลงไปนะครับ สำหรับคนไหนที่ มีแอปอยู่แล้วก็กดเลื่อนผ่าน ได้นะครับ สำหรับคนไหนที่ต้องการดูไปพร้อมๆกันก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ไม่ยากครับอันนี้ง่ายๆ สาเหตุที่เราต้องโหลดแอปการไฟฟ้ามาเพราะว่า มันจะเป็นการดูยอดที่เราจ่ายย้อนหลังนะครับ ว่า เทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันผิดปกติไหมนะครับ ถ้ามันผิดปกตินะเราก็สามารถแจ้งการไฟฟ้าได้ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาบานปลายนะครับ เช่นไฟรั่วไฟเกินอย่างเงี้ย สมมติว่าเราเคยจ่ายสามร้อยแต่มันขึ้นมาเป็น ห้าพัน อย่างเงี้ย เราก็จะดูจากแอปของการไฟฟ้าได้นะครับ ก็คือ สามารถแก้ปัญหา ก่อนได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรารู้ก่อน แต่ถ้าเกิดมันรู้ทีหลังอย่างเงี้ย ก็จะคุณผู้ชมก็จะเคยเห็นว่าค่าไฟ ของชาวบ้านนะครับที่เป็นข่าว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านอย่างเงี้ย อันนั้นก็เกิดจาก human error ก็คือ พนักงานจดตัวเลขมิเตอร์ผิดนะครับ จดตัวเลขที่วัดค่าไฟผิด โอเค แต่ถ้ามัน มันเจอก่อน เราเห็นมันยอดขึ้นมาตรงนี้ เราก็จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเขาก็จะได้แก้ไขทันถ้าถ้ามันเราไม่รู้เลยนะครับมาอีกทีหนึ่งคือเจอบิลแล้วอย่างเงี้ยมันก็ เป็นปัญหาเหมือนกัน หลังจากโหลดเสร็จนะครับเราก็ทำการตั้งค่า คือใส่ตัวเลข ตามนี้นะครับที่เขากำหนดก็คือ mobile number นะครับอีเมลนะครับถ้าเป็นสัญชาติไทยก็เลขบัตรประชาชนถ้าเป็นต่างชาติก็เป็นพาสปอร์ตนะครับเราสลับตรงนี้ได้นะครับนะ ว่าเป็นพาสปอร์ตกับเลขบัตรประชาชนอันนี้เราจะใส่เลขบัตรประชาชนไปนะ เราก็นำ โอ ที พี นะครับ มาใส่ ตรงนี้นะครับ ศูนย์หกหกเจ็ดแปด ถ้าสมมุติว่ามันนานเกินไปไงมันอาจจะเปลี่ยน โอ ที พี หรือว่า เราไม่ได้รับ โอ ที พี ก็ขอใหม่ได้นะครับนี่ตรงนี้ ก็ใส่ ศูนย์หกหก เจ็ดเก้าหนึ่ง กรุณา กำหนด พินโค้ดนะครับอันนี้ก็กำหนดไปเลยนะครับ สี่ถึงหก หลักยืนยัน หลังจากที่เรากรอกข้อมูลแล้วก็ยืนยัน โอ ที พี เรียบร้อยก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ ปกตินะครับ อันนี้ เป็นโฆษณานะครับเราก็กดติ๊กถูกแล้วก็ไม่ต้องแสดงหน้านี้อีกนะครับเพราะว่าเรารู้แล้ว นะครับ หลังจากที่ มันเข้ามานะครับมันจะโชว์หน้า หน้านี้นะครับว่าเรามียอดค้างเท่าไหร่นะครับ สำหรับขั้นตอนการจ่ายมันใช้เวลานิดเดียวนะครับแต่ว่า ต้องการ อธิบายให้คนที่มาถาม นะครับ คนที่มาทีหลังเขาไม่รู้นะครับ ก็คืออธิบายให้เขาฟังนั่นเองนะครับโอเคมันจะมียอดค้างชำระอยู่นะครับตรงนี้ สามห้าสองจุดสองหนึ่ง เห็นไหมครับ สามห้าสองจุดสองหนึ่ง อันนี้เรายังไม่จ่ายนะแต่ว่าเราอยากให้ดูก่อนว่ามันมียอดค้างนะครับ อ่าเราอยากเข้าดูรายละเอียดเราก็แตะไปเลยนะครับ เดี๋ยวครับมันจะบอกว่าถ้าจ่ายผ่าน ตรงนี้มันก็จะลิงก์ไปยังแอปธนาคารนะครับก็คือจ่ายผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องผูก บัญชีธนาคารนะครับนี่เห็นนะลองลองคลิกชำระดูมันจะลิงก์ไปยังเนี่ย บัญชีธนาคารเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่ไม่ต้องการผูกกับ การไฟฟ้านะครับเราก็จ่ายผ่านแอปเลย เช่นเราเป็นต้นนะครับเราไม่ต้องการผูก กับไอ้ตรงนี้นะครับก็เห็นข่าวอยู่นะครับว่าเงินถูกถอนไปโดยไม่มีสาเหตุนะครับ อันนี้เราก็เลยป้องกันไว้นะครับเราก็จะจ่ายผ่านแอปที่เราควบคุมได้ control ได้นะครับ เพราะว่าระบบแอปมันจะมีการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะส่วนใครที่ต้องการได้ค่าไฟคืนนะครับก็สามารถลงทะเบียนตรงนี้ได้นะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะซึ่งเขาเขาเพิ่มยอดให้แล้วนะครับ น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทถ้าจะไม่ผิดนะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะสามารถลงทะเบียนตรงนี้ได้นะของการไฟฟ้าโดยตรงโอเคหลังจากที่เรารู้ยอดค้างแล้วแล้วเรารู้ประวัติ ค่าไฟนะครับย้อนหลังเห็นไหมครับมันจะมียอดค้างชำระอยู่เห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจ่ายแล้วมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ปกติปกติก็มาเดือนล่าสุดนี้มียอดค้างชำระนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับ อ่ะเราสู่ขั้นตอนการชำระสักทีนะครับไปที่แอป scb ของเราแหละ นะครับ แล้วก็ไปที่ค่าไฟ ของเรามันเป็น ไฟฟ้า ภูมิภาคเราก็เลือกเป็นภูมิภาคนะครับดูที่หัวบิลนะตรงนี้เห็นไหมนี่ ภูมิภาคเราก็เลือกเป็นภูมิภาคตรงนี้ ของใครเป็นนครหลวงก็ ไปเลือกให้ถูกนะครับให้ตรง เราก็จะเห็น คิว อาร์ Code พร้อมสแกนนะครับก็คือเราสแกนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน เอากรอบสี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้ให้มันสแกนตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่นิ่งๆนะครับอย่าขยับ หลังจากที่เขาสแกนเสร็จปุ๊บเขาก็จะอ่านค่า รายละเอียดขึ้นมานะครับนี่เห็นนะตรงกันเลยนะครับนี่กับบิลที่เราจะจ่ายนะครับอันนี้ก็คือถูกต้องแล้วเบื้องต้น เราก็เลื่อนลงไปจ่ายเลยครับขั้นตอนการจ่ายมีแค่นี้จริงๆนะครับ เงินในบัญชีเราต้องมีนะถ้าเงินในบัญชีเราไม่มีมันจะไม่สามารถทำรายการต่อได้นะครับเรากดยืนยัน อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับนี่บันทึกสลิปเรียบร้อยนะครับนี่จ่ายบิลสำเร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการจ่ายมีแค่นี้นะครับสำหรับแอป scb ก็รวดเร็วเหมือนกันนะครับโอเคเราย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าตรงนี้ ตอนตอนที่เราให้ดูตอนแรกมันมีค้างชำระใช่ไหมตอนนี้เรา refresh ก็คือออกแล้วเข้าใหม่นั่นเองนะครับ refresh แอป ตอนนี้มันยังไม่อัปเดตเราต้องออกจากแอปก่อนมันถึงจะอัปเดตให้นะ ชึบ ปาดไป แล้วก็เข้าใหม่ แอปการไฟฟ้าเราลงล่าสุด เป็นแอปสุดท้ายตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเรากดตัวเลขเราก็ใช้กดตัวเลขเอานะครับ ถ้าเราใช้ลายนิ้วมือเราก็ กดลายนิ้วมือ เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปไหม นี่ไง กดแตะดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ มันกลายเป็นสีเขียวละ ยอด สามห้าสองจุดสองหนึ่ง นะครับ แค่นี้ครับ การจ่ายไฟฟ้าไม่ยากเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ถ้าเห็นคลิป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ